พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับผมทนายดวงรัตน์ครับ จากทนายความในทีมดร.เกียรติศักดิ์ทนายวิถีพุทธครับผม วันนี้ผมจะมาให้ความรู้นะครับผมที่มีการ สอบถามกันเข้ามาใน Facebook นะครับผมไม่ว่าจะเป็นบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลนะครับผม ถามเกี่ยวกับ กฎหมายล้มละลายว่าเป็นหนี้ เท่านั้นเท่านี้ เฉียดล้านอะไรเงี้ยครับผม ถามว่ามีโอกาสล้มละลายได้ไหมครับผม เรามาดูกฎหมายประกอบนะครับผม ตามพระราชบัญญัติล้มละลายนะครับผม ตามกฎหมายล้มละลายเนี่ยครับผมผมอธิบายว่าตามมาตราที่เจ็ดนะครับแห่งพรบล้มละลายนะครับผม กฎหมายกำหนดว่าลูกหนี้นะครับผมมีหนี้สินล้นพ้นตัวอาจถูกศาล พิพากษาให้ล้มละลายได้นะครับผมขออภัยล้มละลายได้นะครับถ้าลูกหนี้นะครับผม มีภูมิลำเนาในราชอาณาจักรหรือประกอบกิจการในราชราชอาณาจักรนะไม่ว่าโดยตนเองหรือโดย การแต่งตั้งตัวแทนนะครับผม ในขณะที่ขอนั้น ขอลูกหนี้ล้มละลายนั้นภายภายในกำหนดหนึ่งปีครับ ก็ภายในหนึ่งปีนะครับผมคือลูกหนี้ประกอบกิจการภายในราชอาณาจักรนะครับหรือโดยหรือโดยตัวแทนแต่งตั้งให้คนดูแลดูแลแทนเนี่ยครับผมภายในกำหนดหนึ่งปีนะครับผม อ่าซึ่งคนที่เป็นเจ้าหนี้นะครับผม อ่าเจ้าหนี้อาอาจจะรวมมันก็ได้ครับว่าคนนี้เป็นหนี้อ่าคนนี้เป็นเจ้าหนี้หนึ่งแสนคนนี้เป็นแปดแสนคนนี้เป็นอีกสองแสนเนี่ยครับผม รวมๆกันก็สามารถอ่ามาฟ้องขอให้ลูกหนี้ล้มละลายได้ครับ นี่คืออ่ากฎหมายที่เปิดช่องให้ลูกหนี้ล้มละลาย แต่การล้มละลายของลูกหนี้ครับต้องมีเงื่อนไขโดยที่กฎหมายตามพรบล้มละลายกำหนดนะครับผม ว่าลูกหนี้นั้นจะสามารถล้มละลายได้หรือเปล่าครับผม ตามมาตราแปดนะครับผมถ้ามีเหตุอย่างใดอย่างหนึ่งนั้นสมนี้ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าลูกหนี้มีหนี้สินล้นพ้นตัวหนี้สินล้นพ้นตัวหมายความว่ายังไงครับก็มีหนี้สินที่ไม่อาจที่จะสามารถนำเงินมาชำระหนี้แก่เจ้าหนี้ได้นะครับผม แต่ถ้าตามกฎหมายล้มละลายเราจะเรียกว่าเจ้าหนี้ผู้เป็นโจทก์นะครับผม อ่า อนุหนึ่งนะครับลูกหนี้โอนทรัพย์สินหรือจัดการทรัพย์สินของตนให้แก่บุคคลอื่นนะครับผมเพื่อประโยชน์แห่งเจ้าหนี้ทั้งหลายนะครับ อ่าไม่ว่าได้กระทำ ในหรือราชอาณาจักรก็เป็นการ ยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินธรรมดาครับโอนบ้านให้แก่คนที่ไม่รู้จักหรือว่าโอนทรัพย์สินออกไปให้แก่ญาติพี่น้องแบบนี้ครับผม อ่าสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ลูกหนี้พยายามกระทำนะครับผมทั้งที่ อ่าเป็นข้อสันนิษฐานว่าลูกหนี้อาจมีหนี้สินล้นพ้นตัวนะครับผม อนุสองนะครับถ้าลูกหนี้นะครับโอนหรือส่งมอบทรัพย์สินของตนไปโดยเจตนาลวงนะครับผมหรือฉ้อฉล ว่ากระทำในหรือชานาราชอาณาจักรเจตนาลวง แปลว่าอะไรครับเจตนาลวงหรือฉ้อฉลก็แปลว่าทำสัญญากู้กันปลอมๆขึ้นมาแล้วโอนทรัพย์สินให้กันนะครับผมหาสิ่งเหล่านี้อยู่ในกฎหมายแพ่งอยู่นะครับเพิกถอนได้ครับผม อนุสามนะครับถ้าลูกหนี้โอนทรัพย์สินของตนหรือก่อให้เกิดทรัพยาสิทธิ์นะครับผม อย่างหนึ่งอย่างใดขึ้นเหนือทรัพย์สินนะครับผม ท่านว่าลูกหนี้ ล้มละลายแล้วจะต้องถือเป็นการให้เปรียบ ว่าการนั้นหรือนอกราชอาณาจักรอ่า ทรัพยาสิทธิ์ก็หมายความว่าเอาที่ดินไปจำนองครับผมเอาทรัพย์สินทุกอย่างไปจำนองเพื่อให้เกิดทรัพยาสิทธิ์นะครับผมให้บุคคลอื่นมีทรัพยาสิทธิ์เหลือนับสิทธิ์ เหลือทรัพย์สินเราครับ ขออนุญาตนะครับอาจจะเป็นภาษากฎหมายนิดนึงครับผม อ่า อ่าอนุสี่นะครับถ้าลูกหนี้กระทำการอย่างไรหนึ่งเพื่อเป็นเป็นการประวิงครับประวิงทำให้ช้านะครับผมให้ลูกหนี้ให้ให้เจ้าหนี้ได้รับชำระหนี้นะครับ หนึ่งนะครับลูกหนี้ครับออกไปนอกราชอาณาจักรครับหรือได้ออกไปก่อนแล้วคงอยู่นอกราชอาณาจักรครับ แล้วก็ไปจากเคหสถานหรือไปจากบ้านนะครับผมยักย้ายทรัพย์สินให้พ้นอำนาจศาลเช่นศาลต้องขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ครับผม แล้วก็ย้ายแล้วก็ รู้ว่าจะยักย้ายก็ไปไว้ที่จังหวัดอื่นนะครับให้อยู่นอกเขตอำนาจศาลครับ ยอมให้ตนต้องคำพิพากษาให้ ชำระหนี้ให้อาจจะมีการให้มีการฟ้องคดีครับทั้งที่ เป็นการทำโดยการหลอกๆครับผม ลูกหนี้ถูกยึดตามหมายบังคับคดีครับไม่มีทรัพย์สินอย่างอ่าอย่างนี้เราทราบดีครับเพราะว่าถูกตามหมายบังคับคดีครับ ลูกหนี้แถลงต่อศาลว่าไม่สามารถชำระหนี้ได้ครับเป็นการน่าจะเป็นการแถลงในคดีแพ่งครับผม ลูกหนี้นะครับผมแจ้งให้เจ้าหนี้คนหนึ่งทราบว่าตนไม่สามารถชำระหนี้ได้ครับ ลูกหนี้เสนอขอประนอมหนี้แก่เจ้าหนี้ตั้งแต่สองคนขึ้นไปครับรู้อยู่แล้วครับมารับสารภาพหนี้ขอ ประนอมหนี้ครับ ลูกหนี้ครับสืบทวงหนี้จากเจ้าหนี้ให้ชำระหนี้ไม่น้อยกว่าสองครั้งครับ อ่าแค่ครั้งเดียวนี่ก็สามารถฟ้องคดีแพ่งต่อศาลได้แล้วครับ เรามาดูตามมาตราเก้านะครับผม แห่งพรบล้มละลายครับ สิ่งที่ถามกันเข้ามาใน Facebook นะครับว่า อ่าจำนวนหนี้เท่าไหร่ที่จะสามารถฟ้องล้มละลายหรือว่าเราจะถูกเขา ฟ้องล้มละลายได้นะครับอ่านี้อ่าทนายจะขอ กล่าวในมาตราเก้านะครับผมว่าเจ้าหนี้จะฟ้องลูกหนี้ล้มละลายก็ต่อเมื่อนะครับผม ลูกหนี้มีหนี้สินล้นพ้นตัวนะครับ อาสองนะครับผมลูกหนี้เป็น บุคคลธรรมดาครับ เป็นอ่าเป็นหนี้นะครับผมเจ้าหนี้ผู้เป็นโจทก์คนเดียวหรือหลายคนนะครับก็คือ ก็คือเขาเรียกว่าเจ้าหนี้ผู้เป็นโจทก์นะครับถ้าเป็นตามพรบล้มละลายครับ แล้วก็ถ้าเป็นบุคคลธรรมดานี่ เป็นเป็นหนี้นะครับผมไม่น้อยกว่าหนึ่งล้านบาทครับ แต่ถ้าเป็น นิติบุคคลนะครับผม ถ้าเป็นนิติบุคคลก็สองล้านบาทครับ นิติบุคคลก็หมายว่าหมายความว่านะครับ นิติบุคคลหมายความว่าอ่าหจกนะครับห้างส่วนจำกัดนะครับผมแล้วก็บริษัทจำกัดนะครับผม ถือว่าเป็นหนี้ครับผม ถือเป็นหนี้ อ่า ถือเป็นหนี้ที่สามารถฟ้องได้นะครับผมแต่มีข้อยกเว้นก็คือ ถ้า ลูกหนี้นะครับผมมีทางที่จะชำระหนี้ได้ ก็ไม่ถือว่า ลูกหนี้นั้นมีสิทธิที่จะ อ่าขออภัยครับไม่ไม่ได้หมายความว่าเจ้าหนี้จะมีสิทธิที่จะฟ้องให้ลูกหนี้ล้มละลายอย่างเดียวนะครับผม อ่าลูกอ่าตามมาตราเก้ากล่าวไว้นะครับเจ้าหนี้จะฟ้องล้มละลายก็ต่อเมื่อหนี้ลูกลูกหนี้มีหนี้สินพ้นล้นพ้นตัวนะครับผม แล้วลูกหนี้นะครับผมไม่สามารถที่จะสามเงินมาชำระหนี้ได้นะครับผม แต่ศาลเขาเวลาไต่สวนที่ศาลเขาศาลท่านก็จะพิจารณาว่าลูกหนี้ที่จะมีทาง อ่าทางที่ชำระ หนี้ได้ครับอย่างเช่นถ้าฟ้องคดีไปแล้วนะครับผม อ่าถ้าฟ้องคดีไปแล้วร้องขอให้ศาล อ่า อ่าพิทักษ์ทรัพย์ลูกหนี้นะครับขอให้ลูกหนี้ล้มละลายแต่ลูกหนี้เนี่ยแถลงต่อศาลไว้นะครับผมว่าลูกหนี้มีบ้านนะครับผมมีทรัพย์สินยังมีหน้าที่การงาน แม้ว่าจะเป็นหนี้อ่าถึงหนึ่งล้านแต่ทรัพย์สินของลูกหนี้หรือเงินที่หามาในอนาคตมีทางที่จะชำระหนี้แก่เจ้าหนี้ได้ ศาลพิเคราะห์แล้วก็เห็นว่า ลูกหนี้เนี่ยเป็นหนี้เกินหนึ่งล้านบาทก็จริงแต่ลูกหนี้มีทางที่จะชำระ หนี้แก่เจ้าหนี้อ่าทั้งได้ อย่างแน่นอนลูกหนี้ก็อ่าขอให้ครับ ศาลก็อาจจะพิอาจจะยกฟ้องเจ้าหนี้ได้เพราะว่า ไม่ไม่สามารถอ่าให้ลูกหนี้ล้มละลายได้ครับผม นี่คือเหตุแห่งการฟ้องล้มละลายไม่ใช่หมายความว่าลูกหนี้เป็นหนี้หนึ่งล้านบาทตามพรบล้มละลายแล้วปล่อยฟ้องปุ๊บลูกหนี้จะล้มเสมอไปอยู่ที่ดุลพินิจและการไต่สวนของศาลว่า ลูกหนี้มีทางที่ชำระหนี้ได้ครับผมอันนี้คือสิ่งที่จะบอกลูกหนี้นะครับคุณมีทางชำระหนี้ได้นะครับ ในการไต่สวนคำร้องท่านต้องบอกไปเลยว่าท่านมีทางที่จะชำระหนี้ได้ การที่ให้ลูกหนี้ล้มละลายก็ไม่คุ้มหรอกครับก็ ถ้าลูกหนี้ยอมประนอมหนี้ก่อนล้มละลายก็ลูกหนี้ก็มีโอกาสได้รับ ส่วนลดใน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่าไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นก็คือก่อนล้มละลายประนอมหนี้ศาลให้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เองครับผม ตามกฎหมายตามหลักวิชาการศาสตร์ก็ถือว่าตามหลักวิชาการทางกฎหมายนะครับที่ผมเคยศึกษามานะครับผมว่า สิ่งเหล่านี้ก็เป็นถือว่าเป็นการลงโทษเจ้าหนี้ครับผมก่อนที่คุณจะให้ใครยืมเงินเนี่ยคุณต้องสืบถึงสาธารณะหน้าที่การงานหรือว่าเงินที่เขามีโอกาสที่มาชำระตนเองครับเป็นการบงลงโทษทางด้านกฎหมายของฝ่ายเจ้าหนี้ด้วยนะครับผม สิ่งเหล่านี้นะครับผมผมจะยกคำพิพากษาของศาลฎีกาประกอบนะครับผม ฎีกาที่ห้าสี่สองเก้าทับสองพันห้าร้อยสี่สิบสามครับแม้ว่าจำเลยจะพึงได้รับโอนที่ดินมาภายหลังที่โจทก์นะจะ ที่โจทก์นะครับผมฟ้องล้มละลาย ย่อมเป็นทรัพย์สินที่โจทก์สามารถบังคับชำระหนี้ได้หามีกฎหมายต้องเป็นทรัพย์สินที่อยู่ก่อนล้มละลายไม่จำเลยนะครับผมจึงไม่ใช่บุคคลที่มีหนี้สินล้นพ้นตัวไม่ควรให้บุคคล ไม่ควรให้จำเลยเป็นบุคคลล้มละลายนี่ครับนี่คือคำพิพากษาที่เป็นบรรทัดฐานนะครับผมว่า อ่าคือถ้าลูกหนี้ครับที่ผมกล่าวไปแล้วนะครับผมถ้ามันไม่เข้านะครับผม มันไม่เข้าตามที่พรบล้มละลายกำหนดไว้นะครับผม มันไม่เข้าตามมาตราเจ็ดนะครับมันไม่เข้าตามมาตราแปดนะครับผมตามพรบล้มละลายนะครับผมมันก็เป็นเหตุให้อ่าศาลไม่สามารถที่จะไม่สามารถจะมีคำสั่งให้ อ่าลูกหนี้ล้มละลายได้ครับผมสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ เป็นข้อคิดและเป็นสิ่งที่ควรรู้ในการทำธุรกิจในการที่ถูกฟ้องล้มละลายเราก็เป็นมีความรู้ในการที่จะ อ่าที่จะสามารถเจรจาไกล่เกลี่ยกับเจ้าหนี้ได้นะครับผม แล้วเจ้าหนี้ก็สามารถพิเคราะห์ว่าการยื่นไปยื่นฟ้องนี่ อ่าจะคุ้ม จะได้ไม่คุ้มเสียนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับผมผมทนายดวงรัตน์นะครับผม ทนายความในทีมดร.เกียรติศักดิ์และทนายวิถีพุทธขอกล่าวกับท่านว่านะครับหากท่านไม่รับความเป็นธรรมและยากจนนะครับทางสภาทนายความยินดีช่วยเหลือให้ท่านฟรีครับผม ขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์ขอบคุณที่บอกต่อครับแล้วที่สำคัญขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีนะครับสุดท้ายนี้กับผมทนายดวงรัตน์ ทนายความในทีมดร.เกียรติศักดิ์ทนายวิถีพุทธนะครับผม ที่มาให้ความรู้แก่พี่น้องประชาชนนะครับผมขอสวัสดีครับ